สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว ทำไมละครไทยไปไม่ถึงซีรีส์เกาหลี กำลังเป็นประเด็นที่ถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง เกี่ยวกับญัตติที่ว่า ทำไมละครไทยถึงไม่มีคนดู เมื่อพระเอกอย่างต่อธนภพ ลีรัตนขจร ที่กำลังมีผลงานภาพยนตร์ One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ ออกโรงมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ผ่านรายการหนึ่งในช่อง ยูทูบ ความว่า ในฐานะนักแสดงเจ็บใจนะ ผมจี๊ดทุกครั้ง เวลาที่ใครก็ตามที่บอกว่า ฉันไม่ดูละครไทย ฉันไม่ดูหนังไทย คือบางครั้งแค่เป็นคำถามเล็กๆ ว่าเราผิดอะไร แบบไม่ดีอะไร คนรอบตัวเก่งหมดแล้วเก่งจริงด้วย แต่แบบมันมีบางอย่างที่คุณไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไร ถ้าทำถึงตรงนั้นได้ เราก็อยาก หลังคำสัมภาษณ์ดังกล่าว ก็มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ ทำนองว่านักแสดงไทยหลายคนเก่งจริง ไม่เถียง ทีมงานเบื้องหลังอาทิ ผู้กำกับหลายท่านก็มีความสามารถในระดับที่ไม่แพ้ใคร แต่หัวใจหลักที่ทำให้ละครไทยไปไม่ถึงไหน และส่งผลให้คนไทยด้วยกันเอง ปฏิเสธที่จะดูละครไทย คือความซ้ำซากของพล็อตที่วนเวียนอยู่ไม่กี่เรื่อง อาทิเมียหลวงเมียน้อยตบตีกัน แย่งชิงมรดก อาฆาตแค้นข้ามภพข้ามชาติ และอื่นๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความตื้นเขินในเรื่องอาชีพของตัวละคร โดยจะสังเกตได้ว่าแทบไม่มีละครไทยเรื่องไหนที่เน้นไปที่หน้าที่การงานของตัวละครหลัก คือต่อให้มีก็เล่าผ่านแบบผิวๆ ตัวละครชายอาจแค่ใส่สูทผูกไท ตัวละครหญิงก็แต่งตัวสวยงาม เดินกรีดกรายไปมาในบริษัท แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเจาะลึกถึงวิธีการทำงานในแต่ละอาชีพแบบจริงๆจังๆ ต่างจากซีรีส์เกาหลีที่ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว แทบเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ หลายเรื่องที่ผ่านหูผ่านตาจะเห็นได้ว่ามีการเล่าถึงเรื่องราวในสายอาชีพแบบเจาะลึก ชี้ให้เห็นถึงวิธีการขั้นตอนการทำงานแบบทะลุทะลวง เสมือนเปิดโลกทัศน์ให้คนดูได้เข้าไปสัมผัสเรียนรู้อาชีพต่างๆ ที่อาจไม่มีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องในโลกของความจริง ไม่ว่าจะเป็นหมอ ทนายความ อัยการ และอื่นๆอีกมากมาย หมายรวมถึงซีรีส์ล่าสุด Forecasting Love and Weather ของช่อง เจ บี ที ซี นำแสดงโดยพักมินยอง ซงคัง ยุนพัก ยูรา ผ่านฝีมือการกำกับของชายองฮุน เจ้าของรางวัลแดซังสาขาละครโทรทัศน์ ห้าสิบหก Baeksang Arts Awards จากผลงานซีรีส์คุณภาพ When the Camellia Blooms เรื่องราวพูดถึงกลุ่มคนที่ทำหน้าที่พยากรณ์อากาศในกรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลี และความน่าสนใจก็คือมีการนำเรื่องราวของความรักกับเรื่องราวของสภาพอากาศมาผูกเป็นเรื่องราวโดยจุดเชื่อมโยงที่ต่างก็มีความไม่แน่นอนและเหนือการคาดเดาเหมือนกัน Forecasting Love and Weather มีการนำเสนอถึงเรื่องการทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับการพยากรณ์แบบจริงจังเลยทีเดียว เราเราท่านท่านที่ไม่เคยได้สัมผัสกับคนในสายงานอาชีพนี้โดยตรง ว่ากว่าที่จะมีการประกาศพยากรณ์อากาศออกไปสู่สาธารณชนในแต่ละครั้งแต่ละคราวนั้น เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจและทบทวนหนักกันขนาดไหน โดยเฉพาะการพยากรณ์ที่อาจส่งผลกระทบกับหลายๆภาคส่วนในแต่ละตอนจะมีการใช้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยามาเป็นจุดเชื่อมไปถึงเรื่องของความรัก จึงไม่น่าแปลกที่ทีมเขียนบทต้องใช้เวลาศึกษาข้อมูลกว่าจะเรียบเรียงออกมาเป็นบทนานถึงสามปี และไม่เพียงคนเขียนบทต้องทำการบ้านอย่างหนักเท่านั้น แม้แต่ตัวนักแสดงเองก็เช่นกัน เพราะบทสนทนาต่างๆในเรื่องล้วนเต็มไปด้วยคำศัพท์เฉพาะทางที่แทบไม่มีโอกาสใช้ในชีวิตปกติประจำวันจะพูดกันหรือได้ยิน นอกจากจะไม่คุ้นปากคุ้นหูแล้ว หลายคำศัพท์ก็ไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำต้องมีการเสิร์ชหาข้อมูลเป็นการใหญ่ ไม่เช่นนั้นคงเป็นเหมือนกับนกแก้วนกขุนทอง ที่พูดเปล่าๆ ไม่รู้นัยยะของประโยคที่สื่อสาร ว่าตัวละครอยากบอกอะไรหรือต้องการอะไร นี่อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นคำตอบของคำถามดังกล่าวข้างต้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ